สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดียามเช้า Good morning นะคะ <coughs> ตอนนี้ก็ได้ตักบาตรนะคะ พระเดชพระคุณหลวงตานะคะ แล้วก็ได้รับพรนะคะ ข้อคิดดีๆจากท่านบอกว่า ท่านบอกว่าโอ้ฝนตกก็ยังตักบาตร แล้วก็เลยถามหลวงตาไปว่าเดินบิณฑบาตนี้มีใครใส่บาตรบ้างไหมคะ บอกว่าโอ้โหเดินตั้งไกลเลยนะคะ มีโยมใส่บาตรอยู่คนเดียวนะคะ เป็นข้าวถุงแกงถุงหนึ่งแล้วก็เราก็มองเข้าไปในบาตรก็จะเห็นข้าวถุงหนึ่งแกงถุงหนึ่งแล้วก็จะมีไก่ประมาณ2ไม้นะคะ เป็นไก่เสียบเนาะ ค่ะ มันก็ทำให้เราได้เห็นถึงความสำคัญนะคะของ บรรยากาศอย่างเช่นในช่วงฤดูฝนหนึ่งในช่วงมรสุมพายุนะคะ ซึ่งหนึ่งแหละนะคะชาวบ้านนะคะที่เป็น ชุมชนนะคะก็มัวแต่ครุ่นอยู่กับการ ที่จะออกไปทำงาน หรือบางคนก็จะต้องออกไปแต่เช้า หรือบางคนก็จะต้อง นู่นนี่นั่นนะคะ ปัญหานะคะก็จะเกิดขึ้นต่างๆนานามากมายหลากหลาย ปัญหาหลากหลายประเด็นนะคะ บางท่านนะคะก็อาจจะต้องออกไปแต่เช้านะคะ เพราะว่าฝนตกเนี่ยนะคะ อาจจะต้องรีบขึ้นรถโดยสาร หรืออาจจะให้เพื่อนมารับเพื่อไปทำงาน เพราะว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือบางท่านรับราชการ บางท่านต้องทำงานประจำนะคะ ซึ่ง เขาก็ไม่ได้สนใจเราอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าหนึ่งไม่ใช่วัน หยุดนะคะ ที่เราจะหยุดพักได้นะคะ ดังนั้นทุกคนก็จะต้องมองเห็นถึงปัจจัยหลักก่อนในการไปทำงานในช่วงที่มีพายุเข้านะคะ ก็จะมีกรมอุตุเนี่ยนะคะได้ประกาศออกมาว่าจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะคะเช้าวันนี้เนี่ยก็จะตั้งแต่วันที่ 13 นะคะถึง วันที่ 17 นะคะซึ่งก็หลายวัน จริงๆอาจารย์ก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็บอกว่าเอ๊ะวันนี้เราไม่อยากไปตักบาตรแล้วเพราะว่าฝนตกเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็ขับรถยนต์นะคะชิลๆก็ออกไปทานร้านอาหารก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยกลับเข้ามาแล้วก็มาบรรยาย เพราะว่าเช้าวันนี้อาจารย์มีบรรยายนะคะวันเสาร์นะคะ บรรยายตั้งแต่ 8:30 ไปจนถึง 11:30 น.นะคะ 2-3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงกว่าๆนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้นะคะก็ พอเวลาตื่นขึ้นมาตอนเช้ามานั่งจิบกาแฟ นะคะ ปัญญาความคิด ผุดมันก็ผุดผุดผุดขึ้นมาว่า เอ๊ะขนาดเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเรายังหิว แต่เราเป็น ฆราวาสนะคะ เราเป็นฆราวาสเราเป็นโยมเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะหุงหาอาหารทานเองได้ เราสามารถที่จะทานกาแฟร้อน เราทานขนมข้าวต้มของเรารองท้องของเราให้พ้นจากความโหยหิว นะคะ แล้วพระสงฆ์ที่เราไปตักเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นพระสายวัดป่าหรือพระสงฆ์ทุกที่อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่สามารถหุงหาอาหารรับประทานได้นะคะ แล้วก็จะต้องออกบิณฑบาต สิ่งเหล่านี้คงจะเป็นปัญหาสำหรับพระโดยมาก ไม่ว่าแต่เดินไปก็ต้องกางร่มไปด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกฝนมากนะคะ หรืออาจจะเดินบิณฑบาตแล้วนะคะ แล้วก็ข้าวปลาอาหารนะคะ ได้ไหมอย่างไรนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้เหมือนที่ฝนไม่ตกเนาะ ญาติโยมก็จะมาทำบุญตักบาตรตามกำลังของตนเองนะคะ ตามกำลังตามข้าวของที่พอมีนะคะ ก็ส่งเสริมพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็เพิ่มแรงให้กับพระเจ้าพระสงฆ์ก็ได้บำเพ็ญบุญบารมีไปด้วยก็ทำได้ แต่ในช่วงที่ฝนตกนี้จะเป็นช่วงที่มีปัญหาสำหรับพระสงฆ์เอง หรือแม้แต่สำหรับญาติโยมเองก็มีปัญหา เพราะว่าหนึ่งจะต้องไปทำงาน บางคนจะต้องไปทำงานประจำ บางคนก็จะต้องแบบเดินทางไปนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วมันเป็นช่วงที่ฝนตกเนาะ บางคนไม่มีรถนะคะ จะต้องรีบไปขึ้นรถนู่นนี่นั่นได้อะไร หรืออาจจะขอให้เพื่อนมา แล้วก็เคยตักบาตรตอนเช้าๆอยู่ก็อาจจะเลิกตักนะคะ เคยอาจตักบาตรตอนเช้าก็อาจจะเลิกตักในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็ปัญหาก็จะเกิดขึ้นกับพระเจ้าพระสงฆ์นะคะ ดังนั้นอาจารย์มานั่งครุ่นคิดดูว่าถ้าเราสามารถที่จะหยิบฉวยบุญบารมีนะคะ ไม่ใช่หยิบฉวยสิ เราสามารถที่จะสร้างทานบารมีของเราในช่วงเวลาเช่นนี้เนี่ยนะคะ อานิสงส์หรือผลบุญก็เกิดขึ้นกับเราในทุกๆวัน เพราะเราตักบาตรทุกวันอยู่แล้ว ถ้าวันนี้เราหาประเด็นว่าฝนตกนะ เราไม่ออกมาตักบาตรนะคะ บุญในวันนั้นเราก็จะไม่เกิดขึ้น อาจจะเป็นบุญอย่างอื่นไปนะคะ อาจจะเป็นการสร้างบุญอย่างอื่นไป แต่ว่าในช่วงที่เราตั้งใจที่จะตักบาตรตอนเช้าในวันนั้นมันก็จะขาดไปนะคะ ความตั้งใจของเรามันก็จะหดลงหายลง มันก็จะไม่สืบต่อนะคะ มันก็จะไม่สันตติหรือการสืบเนื่องหรือการสืบต่อหรือการเกี่ยวข้องเชื่อมโยงนะคะ มันก็จะนู่นนี่นั่นได้ แต่ถ้าเราสามารถที่จะสร้างบุญบารมีในช่วงนี้ได้ก็จะเป็นการดี อาจารย์ก็เลยได้หุงข้าวเลยนะคะ ก็เสียบข้าว1หม้อนะคะ ก็มีอะไรบ้างพอที่จะถวายแด่พระเจ้าพระสงฆ์ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็จะหอบเอามาเพื่อที่จะถวายพระในวันนี้ก่อน แล้วก็ มันก็จะทำให้เป็นการปิดรอยรั่วนะคะของเราไปด้วย นั่นก็คือความหมายของคำว่าเราได้ทำบุญในทุกเช้า โดยเฉพาะใจของเราก็จะได้เติมเต็มว่าเดือนทั้งเดือนนะคะมีจำนวน 30 วัน 29 วัน 31 วัน ในเดือนนี้ เราได้มีสัญญาว่า เราได้มีสัญญาประทับจิตว่าเราได้ตักบาตรครบทั้ง 30 วัน ครบทั้ง 1 เดือนแล้ว ใจของเราก็จะเอิบอิ่ม ใจของเราก็จะเติมเต็มนะคะ แล้วก็จะครบบริบูรณ์ครบถ้วนนะคะในสิ่งที่เราตั้งใจ ซึ่งอาจารย์มีความเชื่อในอานุภาพของบุญใน การให้ นะคะจากการที่อาจารย์ได้ศึกษาพระไตรปิฎกนะคะแล้วก็ชาดกมาหลายๆเรื่องราวนะคะ พระพุทธเจ้านะคะมีบาทฐานแห่งความสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าได้นั้นนะคะก็มาจากการให้ทานเป็นปฐมฤกษ์เกิดชาตินะคะ สองเหล่าพระอรหันต์นะคะที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์โดยพลันนะคะ ก็มาจากอันดับแรกเลยนั่นก็คือการทานบารมีนะคะเป็นผลทานบารมีที่เคยผูก กรรมนะคะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับบางอย่างในพระศาสนาไว้นะคะอย่างเช่นเคย สนับสนุนพระพุทธเจ้าเคยทำบุญไว้กับบุคคลนี้เคยทำบุญไว้กับศาสนานี้เคยศึกษาคำสอนเคยฟังเคยศรัทธาเคยเชื่อเคยเลื่อมใสเคยทำอะไรไว้บ้างสิ่งเหล่านี้เองก็จะกลายเป็น เรียกว่า ความคิดความเชื่อภายในจิตวิญญาณของเรานะคะก็กลายเป็นห่วงวิบาก บางอย่าง ที่เป็นกระแสนะคะเป็นกระแสอาจจะมากอาจจะน้อยก็แล้วแต่ก็เวียนเกิดเวียนตายในวัฏสงสารน้อยใหญ่นะคะก็อาจจะเป็นคนชอบให้ทานให้ข้าวปลาอาหารไก่กา นะคะหมูหมากาไก่ให้ทานแก่คนยากคนจนเคยช่วยเหลือโน่นนี่นั่นนะคะสัพเพเหระสั่งสมเวียนเกิดเวียนตายกันมากมายพอเวลาจบมาในพระศาสนา บังเกิดขึ้นนะคะแล้วก็จิตสันดานของเรามีความ รับรู้ในเรื่องของการให้นะคะความหมายของชีวิตปรัชญาชั้นสูงนะคะก็จะเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในคำสอนของ ศาสดานะคะองค์ใดองค์หนึ่ง อย่างเช่นศาสนาพุทธบ้างนะคะมุสลิมบ้างนะคะคริสต์บ้างพราหมณ์ฮินดูซิกบ้างนะคะซึ่งเราไม่อาจที่จะเจาะจงได้ว่าเราจะไปผุดเกิดและก็เกิดความเชื่อเลื่อมใสในศาสนาใดในพระเจ้าองค์ใดในศาสดาใด แต่มันก็ขึ้นอยู่กับบุญญสัมพันธ์นะคะ ที่เคยสั่งสมอบรมกันมานะคะ จึงมีสติปัญญาบารมีที่ให้เกิดความเชื่อถือ เกิดความเคารพ เกิดความศรัทธาในแต่ละศาสนาเช่นเดียวกัน อันนี้อาจารย์เชื่ออย่างสนิทใจนะคะ เชื่ออย่างสนิทใจว่าคนเราเนี่ย ถ้าไม่เคยสร้างกรรมอย่างใด มันจะไม่สามารถไปสู่สิ่งนั้นได้นะคะ คนเราเพราะสร้างเหตุปัจจัยในการเป็นพระเจ้าแผ่นดิน พระมหากษัตริย์ พระราชานะคะ เหตุปัจจัยนั้นก็จะให้ไปเกิดอยู่ในวงของกษัตริย์ วงของราชา วงของเสนาอำมาตย์นะคะ ถ้าเคยสร้างเหตุปัจจัยในความร่ำรวยไว้นะคะ เราก็จะไปผุดเกิดในตระกูลของความร่ำรวยหรือในเครือญาติที่มีบริษัทนะคะ มีอุตสาหกรรม มี โรงงานที่มีมูลค่านับ ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้านนะคะ แล้วแต่บุญญกิริยาที่ เขาเรียกว่าบันดาลนะคะ ด้วยอำนาจแห่งกรรมเนี่ย มันชักพาให้เราไปประสบไปพบเจอไปผุดเกิดขึ้นนะคะ เป็นหน่อเนื้อนะคะ ในเชื้อสายของกษัตริย์เอย เสนาอำมาตย์เอย ชนชั้นสูงเอย คนร่ำรวยเอย หรือเกิดมาเป็น ยาจกนะคะ คนเข็ญใจอาภัพต่างๆเหล่านี้นะคะ เป็นผลวิบากนะคะที่ มา ให้ผลนะคะแก่เรานะคะ ทุกชีวิตนะคะ ทุกดวงจิตที่ผุดเกิดขึ้นไม่ว่าแต่จะ ตายจากโลกนี้ไปนะคะ ไปผุดเกิดในแดนใดก็ตามนะคะ ที่เป็นภพภูมิต่างๆ ไม่ว่าแต่จะเป็นมนุษย์ หรือไม่ว่าแต่จะเป็นสวรรค์ หรือไม่ว่าแต่จะเป็นนรกเปรต หรือไม่ว่าแต่จะเป็นภพภูมิที่เป็นยากนัก เป็นยักษ์ เป็นนาค เป็นครุฑ เป็นคนธรรพ์ เป็นสรรพสัตว์หลายร้อย ชนิดต่างๆเหล่านี้นะคะ ล้วนแล้วแต่ด้วยเหตุแห่งวิบากกรรมนะคะ ในการหนุนเกื้อกูลให้เราไปเกิดในเชื้อสายนั้นนะคะ ดังนั้นอาจารย์จึงมีความเชื่อว่าการบูชา <coughs> การบูชาบุคคลที่ดี การบูชาบุคคล ที่สูงสุด การบูชาบุคคล ด้วยคุณธรรมอันประเสริฐเลิศ ย่อมนำมาซึ่งห่วงแห่งวิบากอันไพบูลย์ และห่วงแห่งวิบากนั้นนะคะ ก็จะเป็นตัวหนุนเนื่อง เกื้อกูลให้ไปประสบไปพบไปเจอไปอยู่ไปเห็น ไป อะไรต่างๆ ใน ในพื้นที่ต่างๆเหล่านั้นด้วยนะคะ ดังนั้นการบูชาบุคคลอย่างไรนะคะ ผลแห่งการบูชานั้นก็จะให้ไปอยู่ในภพภูมิหรืออยู่ในสถานที่ที่เป็นเหตุอย่างนั้นเหมือนกัน